ในยมโลกระหว่างที่รอพญายมตัดสิน ช่วงนั้นเราจะอยู่ในสภาพไหนคะ แล้วแต่บุญนะ ถ้ามีบุญก็อยู่ในสถานที่ที่ดีนะ เป็นสถานที่ของเราเนี่ยแหละ ในภวังค์จิตใจของเราเนี่ยนะ อยู่ในสถานที่ดีนะ ถ้าไม่มีบุญเลย ไม่ทำบุญเลยก็จะไปเป็นสัมภเวสีนะ ไม่มีกิน ไม่มีที่อยู่อย่างเงี้ย ก็วัดจากตอนที่เป็นมนุษย์แหละทำบุญหรือเปล่า <laughs> ไม่ทำก็เรียบร้อยไง บ้านก็ไม่มี ของกินก็ไม่มีอย่างเงี้ย มันจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะ ส่วนตัวเลยนะ ถ้าเราตุยไปเนี่ย ระหว่างรอที่ รอ รอหมดอายุไขจาก จากโลกเนี่ย <coughs> ก็แล้วแต่คนอ่ะ บางคนก็ใช้กรรมรออย่างเงี้ย บางคนก็ใช้บุญรออย่างเงี้ย แล้วแต่ แล้วแต่นะ แล้วแต่ แตกต่างกัน ตายแล้วเกิดทันมีจริงไหม แล้วถ้าตุยแล้วฟื้น อ่ะ ก็มีนะ ก็มีนะครับ ตุยแล้วเกิดไปเกิด อ่า สักแป๊บหนึ่งไปเกิดเลยก็มีเหมือนกันนะ ก็มีเหมือนกันนะ แต่น้อยนะ เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลย น้อยสุดๆ แต่ก็เหมือนจะเจออยู่คนหนึ่งนะ ที่เป็นนักร้องดังๆอ่ะ ที่เกิดจากไทย ที่เกิดที่ไทยอ่ะ แล้วก็ไปอยู่จีนอ่ะ จำชื่อไม่ได้ละ อันนั้นอ่ะ ก็แบบตุยได้ไม่นานอ่ะ มาเกิดเป็นอีกคนหนึ่ง แล้วก็จำ จำเพลงจำอะไรของตัวเองได้ แล้วก็ไปร้องได้ ก็คือเพลงของตัวเอง ก็มีคนหนึ่งนั่นแหละ <coughs> ถ้าตุยแล้วฟื้น ก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ก็มันก็ชั่วคราวเฉยๆนะ ชั่วคราวเฉยๆนะ ตุยแล้วฟื้นเนี่ย ก็ไม่ได้ ไม่ได้แปลกอะไรนะ ธรรมดานะ ไม่ถึงคาดบางทีอะ ยังไม่ถึงคาด เขาเรียกตัวผิดก็มี <laughs> เรียกตัวผิด อ้าว ไม่ใช่ กลับไปใหม่อย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะ ก็สังเกตคนที่อยู่ในอาการโคม่าก็แบบสุ่มเสี่ยงไง สุ่มเสี่ยงว่า เอ้ย วิญญาณไปรอพิพากษาหรือเปล่าเงี้ย ก็แล้วแต่เคสนะ แล้วแต่เคส ยมทูตเคยเอาวิญญาณไปผิดตัวบ้างไหมคะ แล้ววิญญาณนั้นจะอยู่ไหนต่อคะ หรือไปรับบุญกรรมได้เลย ก็มีนะ <laughs> ก็มีเอาตัวไปผิดก็มีนะ ก็สมมุติว่าถ้า ถ้าร่างกายนั้นมัน สมมุติเขาเอาไปเผาแล้วอย่างเงี้ย ก็ไปรับบุญกรรมเลยนะ <laughs> ก็ซวย <laughs> ก็ไปเกิดใหม่เลยอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ แต่ถ้าแบบยังโคม่ายังอยู่อยู่เนี่ยก็กลับมาได้นะ กลับมาได้อยู่